สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำต่อนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรี อี พี ที่สามนะครับผมอ่าก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผมมาต่างจังหวัดนะครับผมทุกคนก็คือไม่ค่อยสะดวกทำคลิปเท่าไหร่นะอาจจะทำแล้วก็อาจจะทำแบบไม่มีเสียงนะครับหรือว่าทำวันเว้นวันแล้วก็จะมีเสียงรบกวนนะครับผมทุกคนอ่าก็คือตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บ ruby ได้มาแปดร้อย ruby แล้วนะซึ่งผมก็เก็บจากการที่ผมเนี่ยอัพเลเวลนะแล้วก็อ่าการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องไปหา add เพื่อนที่แบบเขาไม่ได้เล่น LineRangers นะก็จะได้มาหนึ่งร้อย ruby ฟรีๆนะครับผมส่วนคนที่เล่น LineRangers เนี่ยเราก็เชิญเขาได้นะเนี่ยแล้วเราก็เก็บค่า F ตรงนี้นะครับผมค่า F ก็แน่นอนนะไว้ไว้เอาไว้ซื้อกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี นะเวลาเราเล่นน่ะเราต้องกดซื้อกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ตลอดนะครับผมเพื่อให้เลเวลของเราเนี่ยอัพได้ไวขึ้นนะอ่าก็คือตอนนี้เนี่ยนะคือมันเป็นวันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูตรงอ่ากิจกรรมนะครับตรงมุมซ้ายนะตรงข้างๆไอเลเวลอ่ะเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผมอีเวนต์ buff ประจำเดือนนะก็คือเนี่ยทุกคนต้องเล่นตามนี้เลยนะสมมติว่าวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมผมก็ต้องมาไล่เก็บอ่าเขาเรียกว่าสมบัตินะครับผมเจ้าสมบัติเนี่ยมันสำคัญมากนะทุกคนเพราะว่ามันสามารถแบบช่วยเราเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนไปดูให้ดูเลยนะด่านแรกเนี่ยก็คือหุบเขาแห่งสายลมใช่ไหมมันก็จะเพิ่มอัตราการผลิตแร่นะครับผมซึ่งทำให้แร่เราเนี่ยผลิตได้ไวขึ้นแล้วก็เนี่ยตามนี้เลยครับผมไอไอผมชอบสมบัตินี้ที่สุดแล้วเพราะว่ามันเพิ่มขีดอ่าเพิ่มขีดจำกัดแร่ธาตุสูงสุดนะครับผมซึ่งถ้าเราเก็บครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะแสดงประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมนะโอเคนะผมทุกคนก็ไล่เก็บนะแล้วก็เล่นให้ถึงฐานหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับเพื่อที่จะได้ไอเทมใหม่นะวันนี้เนี่ยผมก็จะนั่งปั่นปั่นเก็บแบบว่าเก็บให้ครบเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมมาสุ่มกาชานะครับคือผมรอเพิ่มโอกาสมาตั้งนานอ่ะคือผมอยากสุ่มตัวละครอีกสักประมาณสองรอบนะครับแล้วก็เก็บรอโคลาโบเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าไอกาชาตัวใหม่อ่ะของเดือนเดือนนี้ป่ะคือแบบมันยังมันผมรอมันมานะเนี่ยเขามีแบบว่าไอตัวนี้หลุดมานะทุกคนเห็นไหมไอไหวพริบตัวแซลลี่เลื่อนน้ำแข็งนะครับผมเนี่ย skill ก็ปกตินะตามนี้เลยนะไม่มีทะลุอมตะใช่ไหมคือผมก็รอมันเพิ่มเพิ่มโอกาสมาอยู่นะครับผมประมาณอีกสองตัวนะก็มีเจ้ามูนแล้วก็โคนี่มั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนผมก็จะสุ่มประมาณสักรอบสองรอบนะเพื่อที่จะให้ตัวผมเนี่ยมีตัวละครมาเล่นเพิ่มนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยต้องมีห้าตัวนะแบบว่าเนี่ยตอนนี้ผมมีสองตัวแล้วตัวหลักๆก็คือบอสเคกับริวนะโอเคเดี๋ยวผมมาสุ่มกาชาเกียร์กันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะทุกคนสำหรับคนที่ตามล่าเกียร์คริสต์มาสเนี่ยผมว่าต้องรีบสุ่มแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับอยากได้แบบว่าเจ็ดดาวนะเพราะว่าเจ็ดดาวเนี่ยก็มีแบบว่าอ่าสำหรับสายพลังนะผมก็จะใส่ให้กับบอสเคนั่นเองนะครับผมโอเคกระดิ่งเงินสวยงามโค้ดโอ้ลูกแก้วอเวจีโอ้ ไม่โอเค กางเกง ขอเจ็ดดาว กระดิ่งโอเค very good นะครับ อ่ากระดิ่งก็ออกเยอะอยู่นะ ผมขอกดยกเลิกหน่อยนะ สักสามรอบสามแล้วก็สี่กดรอบที่สี่นะ ผมอยากได้เจ็ดดาวมากเลยนะครับผมไอหมวกเรนเดียร์ป่ะ หมวกกวางไม่ก็เทียนนะ ขอเฮ้ยเจ็ดดาวออกออกสักชิ้นก็ดี โอ้โหกางเกงทุเรศมาก โอ้ยอันนี้ค่าสูงอยู่นะ แต่ผมอยากได้แบบว่าห้าดาวมากกว่านะ เพราะแบบว่าจะได้เอาไปรีเองนะ กระดิ่งโอเคกระดิ่งผมขอขอเกียร์โจมตีก็ได้ เกียร์โจมตีห้าดาว โอ้โหกำไร โอ้ทุเรศ โอ้โหไม่ ไม่ใช่ โอ้โหได้มาแค่สองชิ้นเองนะทุกคนดูดิ พลังชีวิตอันนี้ก็บอกว่าพอใช้ได้นะ กระดิ่งก็โอเคโอเค โอ้โหสองร้อยผมเปิดครั้งที่แล้วเนี่ยก็เปิดไปเก้าร้อยแล้วตอนนี้ก็เปิดไปสี่ร้อยนะครับผมก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย ruby นะ โอเคก็เปิดเกียร์ไปหกร้อยแล้วก็เมื่อกี้สี่ร้อยก็เป็น หนึ่งพัน นะครับผมเปิดอีกรอบเลยดีกว่าดีกว่านะ มาขอแบบว่าเจ็ดดาวได้ไหมคือเจ็ดดาวก็ดีนะทุกคนแบบว่ามันแรมากเลยนะ ขอเจ็ดดาวนะ ผมขอเจ็ดดาวเจ็ดดาว กดข้ามเลยโอเคเออกระดิ่งก็ดีกระดิ่งกระดิ่งโอเคกระทาโอ้โหแต่ว่าค่าแบบว่าเยอะหน่อยเหรียญอีกแล้ว ผมอยากได้อ่ะแบบว่าเจ็ดดาวไม่ออกเลยว่ะโอ้โหดูดิกระดิ่งโอเค โอ้โหไม้คาถาโอ้โอ้ได้อยู่ไม้คาถานี้แต่ถ้าค่าสูงกว่านี้ก็ดีหน่อยนะโอ้เรียบร้อยนะครับผมทุกคนก็มาผมใส่ให้ริวเลยดีกว่านะวันนี้ไม่ใช่วันอัพสมไม่ใช่อัพสมบัติดิเขาเรียกว่าวันอัพเกียร์นะทุกคนผมไม่แนะนำให้อัพเกียร์นะเพราะว่ามันเปลืองวัตถุดิบมากๆเลยนะครับผมโอเคตามนี้เลยนะผมก็ได้เกียร์แบบว่าอ่าหนึ่งสองแล้วก็กระดิ่งค่อนข้างออกเยอะอยู่นะทุกคนใช้ได้เลยนะโอเคโอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บ ruby เนี่ยสักประมาณอีกสักหกร้อย ruby นะแล้วก็เอาไปสุ่มตัวสักสองรอบนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะดอง ruby เอาไปเล่น พี วี พี ต่อเลยนะแล้วก็อ่าสะสม ruby ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเปิดในรอบของ collabo นะเพราะว่า collabo เนี่ยมักจะมีตัวแบกกว่านี้นะครับผมโอเคนะทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ